หยุดยิงยูเครนล่มสหรัฐถอยยุโรปอุ้มทุ่มแปดแสนล้านยูโรรบรัสเซียวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับดิฉันค่ะธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลกสถานการณ์ของศึกตัวแทนยูเครนเป็นยังไงมาอัปเดตกันนะคะดูเหมือนส่อเค้าลางแล้วว่าความพยายามให้เกิดการเจรจาสันติภาพและการหยุดยิงของประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐในที่สุดก็จะล้มเหลวค่ะเพราะคู่ขัดแย้งหลักอย่างยูเครนไม่มีทีท่าเลยว่าต้องการยุติศึกแต่อย่างใดและเมื่อสหรัฐแสดงท่าทีต้องการถอยการสนับสนุนโดยเฉพาะเรื่องการเงินนี่แหละผลักให้พันธมิตรยุโรปอุ้มต่อแล้วก็รับช่วงไปแล้วเซเลนสกี้ก็เริ่มพูดกับทรัมป์หรือพูดถึงทรัมป์แบบไม่ค่อยดีนะคะไม่เกรงใจเลยในขณะที่รัสเซียก็เล่นตามเนื้อผ้าค่ะพูดดีด้วยก็ดีทรัมป์ดีมาก็ดีไปพูดอย่างไรก็รับลูกแต่ไม่ยอมวางความเหนือกว่าทางทหารลงในมือของทรัมป์เลยล่าสุดทรัมป์ได้โพสต์ Truth Social ของเขานะคะว่าการสู้รบในยูเครนเป็นปรากฏการณ์ที่เลวร้ายทรัมป์กล่าวหาว่าหากเขานั้นเป็นประธานาธิบดีเมื่อตอนปี สองพันยี่สิบสอง ความขัดแย้งทางอาวุธระหว่างรัสเซียและยูเครนจะไม่มีวันเกิดขึ้นสงครามครั้งนี้เป็นความอัปยศและก็เฉ่งไบเดนนะคะว่าปล่อยให้ความขัดแย้งทางอาวุธเริ่มขึ้นเพราะว่าไบเดนนะไม่มีสมองและไม่เคยมีสมองทำให้ผู้คนนับล้านที่ควรจะมีชีวิตอยู่กลับต้องเสียชีวิตในการต่อสู้ในการสู้รบในสงครามยูเครนความขัดแย้งทำลายทั้งเมืองทำลายอนุสรณ์สถานทางวัฒนธรรมไปหมดและนี่ไม่ใช่สงครามของฉันแต่เป็นสงครามของไบเดนและเซเลนสกี้ นี่คำพูดคำสรุปของทรัมป์เนี่ยถูกสื่อตะวันตกไม่ว่าจะเป็นอเมริกันหรืออังกฤษนะวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยว่าทรัมป์กำลังโบยว่าตัวการน่ะไม่ใช่รัสเซียตัวการน่ะคือไบเดนกับเซเลนสกี้ซึ่งมันก็จริงค่ะแต่สื่อตะวันตกพยายามจะกลบเกลื่อนแล้วก็ไม่ยอมรับความจริงประเด็นที่เซเลนสกี้จะขอซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตจากสหรัฐสิบระบบด้วยเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งทั้งที่หนี้ท่วมหนี้ห้าแสนล้านนะคะในสัญญาที่ทรัมป์ทำกับยูเครนอย่างไม่มีทางออกเพราะยังไม่ได้เซ็นแต่ก็กล้าประกาศเพราะว่าเออยุโรปประกาศหนุนและบอกว่าจะซื้อแพทริออตนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์เลยสื่อก็ถามทรัมป์สิคะท่านว่ายังไงเซเลนสกี้บอกว่าจะซื้ออีกสิบระบบทรัมป์บอกว่าเซเลนสกี้เป็นคนเริ่มสงครามที่เขาไม่สามารถชนะได้โดยอาศัยขีปนาวุธของคนอื่นสหรัฐจะไม่ขายแพทริออตให้ยูเครนอีกแล้ว แห้วไหมล่ะคะ มันมีหลายเหตุผล อย่าลืมว่าทรัมป์กำลังเปิดศึกที่ตะวันออกกลางอยู่ ต้องสงวน เพราะว่ากระสุนดินดำอ่ะก็พร่องไปเยอะ ถึงขนาดต้องไปโยกมาจากอินโดแปซิฟิก แล้วเอาแพทริออตไปขายให้ยูเครนอีก มันจะผลิตทันมาใช้ของตัวเองหรือ ทรัมป์ยังวิจารณ์เซเลนสกี้ต่ออีกว่าเขาพยายามหาขีปนาวุธมาครอบครองตลอดเวลา ดูสิ คุณหากคุณเป็นผู้เริ่มสงครามคุณต้องรู้ว่าคุณจะชนะมันได้ ใช่หรือไม่ คุณไม่ได้เริ่มสงครามกับคนที่ตัวใหญ่กว่าคน ยี่สิบ เท่า และหวังว่าเดี๋ยวคนอื่นก็จะมาช่วยคุณ จะมาให้ขีปนาวุธกับคุณ ใช่หรือไม่ ทรัมป์ถามกลับลอยบนฟ้านะคะ นั่นก็คือหลับหูหลับตารบกับรัสเซียเพื่ออะไร โดยหวังว่าให้คนอื่นมาช่วยหรือ แหม ทรัมป์พูดเหมือนว่าการสงครามนี้มันเป็นไปโดยธรรมชาติไม่มีการจัดการ ซึ่งมันไม่จริงนะคะ และเบื้องหลังแห่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่พ้นแองโกลแซกซอนที่สหรัฐและสหราชอาณาจักรเป็นแกนนำ ทรัมป์พยายามผลักและผลักความรับผิดชอบและ แล้วก็บอกพยายามทำเต็มที่แล้วนะ ส่อแววว่าจะเผ่นนะคะ ในขณะที่ทรัมป์พยายามถอยหลบไปอยู่แถวหลัง ไม่ใช่เลิกช่วยนะ เพราะในสนธิสัญญาถ้าลงนามแล้วสหรัฐก็ต้องช่วยยูเครนอยู่ดี แต่พยายามแสดงท่าทีถอยแบบนี้จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม วันนี้ยุโรปได้เข้ามาเสียบแทนเต็มตัวแล้ว นำโดยสหราชอาณาจักรเยอรมนีและฝรั่งเศส ฝรั่งเศสแผ่วไปหน่อยค่ะ เสนออะไรมามันก็แป๊ก เพราะว่าปัญหาที่บ้านตัวเองยังเคลียร์ไม่จบ ยุโรปได้จัดตั้งกลุ่มการติดต่อด้านการป้องกันยูเครน เน้นให้ยูเครนเลย ยู ดี ซี จี ซีย่อนะคะ แหมมีพันธมิตร นาโต้เพื่อยูเครนไปแล้วก็ไม่เห็นจะ work เลย อันนี้ตั้งใหม่อีกแล้ว ประกอบด้วยพันธมิตร ห้าสิบเอ็ด ประเทศก็สมาชิกนาโต้นั่นแหละ นาโต้และนอกนาโต้ นาโต้มี สามสิบเจ็ด บวกอันอื่นก็เรียกว่าระดมมาหมดว่างั้นเถอะ แต่คนนำและเป็นคนออกหน้าคือเยอรมนีและสหราชอาณาจักร เพราะว่าออฟฟิศจะอยู่ที่เยอรมนีอยู่ที่เบอร์ลิน ประชุมกันในวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เอง สำนักงานใหญ่ของนาโต้ที่บรัสเซลส์ประกาศสนับสนุนยูเครน สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านยูโร ทันควันนะคะ ให้ทันที สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านยูโร งบนี้รวมกับแผนใหญ่ที่สหภาพยุโรปเพิ่งประกาศ ระดมทุน แปดแสนล้านยูโรนะคะ สนับสนุนยูเครนรบรัสเซียต่อ เขาตั้งเป้าตั้งชื่อโปรเจกต์นี้เป็น Rearm Europe หมายความว่าติดอาวุธสหภาพยุโรปนั่นเอง จะต้องสำเร็จภายใน สี่ ปี กำหนดเวลาด้วย คือใช้ยูเครนเป็นด่านหน้า ยันกับรัสเซียก่อน แล้วก็ส่งคนส่งเงินส่งอาวุธให้ ไม่ได้รักคนยูเครนซักนิด และจะระดมเงินพันธมิตรรวมทั้งยึดทรัพย์สินของรัสเซียมาเปย์ให้โปรเจกต์นี้ สรุปก็คือก็ทำเหมือนเดิมล่ะค่ะ เพียงแต่เปิดหน้าเล่นชัดว่าสหภาพยุโรปเป็นตัวนำ จนกว่าจะมั่นใจว่านาโต้ในคราบ อี ยู จะแกร่งพอที่จะลุยกับรัสเซียเดี่ยวๆ จริงไม่เดี่ยวหรอกสหภาพยุโรปรวมนาโต้เป็น ห้าสิบเอ็ด ประเทศก็เพียบแล้ว หมู่แล้วค่ะไม่ใช่เดี่ยว แต่อาจลืมถามปูตินไปกระมัง ว่ารัสเซียจะยอมให้นาโต้พัฒนาตัวเอง เพิ่มอาวุธ เพิ่มกำลังพลจนแข็งแกร่งก่อน ค่อยต่อตีหรือไง ในวันฉลองชัยชนะของรัสเซีย เก้า พฤษภาคมนั้น สหภาพยุโรปกับยูเครนจะจัดงานฉลองพันธมิตรสนับสนุนยูเครน วันเดียวกันเลยนะคะ Coalition of the Willing ก็คือกลุ่มที่รักยูเครนจะมาชุมนุมกันเดินสวนสนามเดินพาเหรดที่เคียฟ เป้าหมายคือเย้ยและท้าทายรัสเซียนั่นเอง และยังขู่ประเทศต่างๆนะคะ ใครไปร่วมงานรัสเซียจะถูกอเปหิจากกลุ่ม อี ยู และจะตัดความช่วยเหลือ แต่ไม่ยักกล้าขู่สีจิ้นผิงนะคะ เพราะว่าจีนรับปากจะมาร่วม และโฆษกเครมลินยังบอกอีกว่าสีจิ้นผิงจะมาพบปูติน อีกไม่นานนี้ก่อนงานพาเหรดด้วย ยุโรปแสดงตัวเป็นปรปักษ์ขนาดนี้ รัสเซียพร้อมจัดให้ค่ะ เต็มที่เลย เพราะสงครามนาโต้รัสเซียดูเหมือนอย่างไร ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงแล้ว อยากก่อสงครามเต็มแก่จริงๆเลย อี ยู ถามประชาชนตัวเองหรือยัง เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้มีโอกาสทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ค่ะ